กาวซุยดัสสวัสดีกับท่านผู้ชมหลายๆท่านหลายนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับ ในรายการภูมิใจเกมเมอร์ไทยแลนด์เช่นเคยนะฮะ อย่างที่บอกไป วันนี้แล้วก็อยู่กับใน Minecraft ศูนย์จุดสิบ สี่จุดศูนย์ บิว สอง นะฮะ วันนี้ผมจะไม่ได้มา cast mod หรือรีวิว Minecraft อะไรทั้งสิ้น แต่จะมาสอนวิธีการทำ map นะฮะ ก็คือแผนที่นั่นเอง นะฮะ เนี่ยเท่าที่เห็นนะ เป็นตัวจุดนี้ เวลาเราเดินไปไหนหรือเราหันไปไหนมันก็จะหันตามเรานะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในเมื่อเช้าแล้วผมจะถ่ายคลิปสอนแต่อาจจะดึกหน่อยนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้นอนก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะ วิธีการทำนะ ก็ต้องตัดอ้อยมาเลยนะฮะ วิธีการทำแผนที่นะฮะ ไม่ได้ทำอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้น ต้องมีหกอัน นะ แป๊บนึงฮะ เราก็สามารถทำอันนี้ได้ แล้วนะฮะ มันต้องใช้จำนวนทั้งหมดหลายอันอยู่เลย แล้วอ้อยผมมีแค่สองอัน จะมาหาที่ไหนได้อีกล่ะฮะ นะฮะ ก็ต้องออก ปรับเป็นอมตะจนได้ ยังไม่ทำแล้วนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ นะฮะ เข้าผิดแมปมาโทษทีอ่ะ อันนี้ก็เป็นแมปที่ผมเล่นมั่วๆไปนะฮะ อ่ะอ่านเข้าผิดอีกแล้ว นะฮะ เข้าผิดเยอะเหลือเกิน นะ เราก็จะมา จับประเด็นเข้าประเด็นกันเลย นะฮะ ในเรื่องของอันนี้ วิธีการสร้างนะฮะ ก็เพียงคุณ นะฮะ โอ้ย เสียเวลากับการปลูกจนได้ ไม่เป็นไรผมลืมไปฮะ ผมเตะมาใหม่ก็ได้ มันย่อมได้อยู่แล้ว นะฮะ แล้วก็สามารถคราฟออกมาได้หลายๆอัน จนสามารถทำ eating map ได้นะฮะ ก็คลิกเข้าไปฮะ แล้วมันก็จะ ขึ้นตรงนี้ฮะ แล้วมันยังไม่มีตัวหนังสือแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ ให้เราคลิกที่ เงยหน้าขึ้นฟ้าแล้วคลิกที่ฟ้าค้างไว้ฮะ แล้วมันก็จะได้เป็นแผนที่แมปมาอย่างนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ มันจะไม่มีตัวบอกจุดของเราเลยใช่ไหมฮะ เนี่ย ถ้าอันนี้มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้มันจะไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันมีฮะ โดยการเอาเข็มทิศเนี่ยมาฮะ แล้วก็ต้องมีอันนี้นะฮะ ที่เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ ก็ให้เราทำการใส่อันนี้แมปเข้าไปและอันนี้นะฮะ แล้วก็จะได้อันนี้ออกมา แล้วมันก็จะมีรูปตัวขึ้นอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอันนี้ อันนี้มีอยู่แล้วฮะ เห็นไหมฮะ ก็วิธีการทำแผนที่ก็ง่ายๆเลย นะ ก็น่าจะมีเท่านี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มากมาก ไม่ยาวมากอะไรประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย